ตอนนี้มินิเกมของเราก็พร้อมที่จะให้ทุกท่านได้เล่นกันแล้ว ขอให้ทุกท่านเตรียมตัวกันได้ดี
งามงามงาม
โอ้โหแบ่งบ้างดีกินคนเดียวเลยไม่แบ่งเพื่อนเลยเนี่ย
อร่อย งามงามงาม
ขอกินหน่อยดิโอ้โห
เฮ้ยมากวนคนเวลากินข้าว
อุ้ยขอกินบ้างนายเฮ้ยชิ้นเดียวชิ้นเดียว
ไปดีกว่ากำลังอร่อยเลยกับชีส
โถขี้เหนียวจริงๆเลยไม่แบ่งชีสแค่นิดเดียวเฮ้ยขอกินหน่อยก็ไม่ได้จ้ะเฮ้ยเรารอโอ้ยไปดูไปที่เกมกันดีกว่าไหนดูซิกระปุกตัง <laughs> โอ้ my god นี่มัน Squid Game จริงๆด้วย
โอ้ ยมินิเกมที่ทุกท่านจะได้เล่นนั่นก็คือหุ่นโกโกวานั่นเองง่ายๆคือแค่ทุกท่านต้องยืนนิ่งๆนะครับแค่นั้นแหละไม่มีอะไร อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเข้าใจไหม
โอ้โหนี่พี่ไปเล่นตัวไหนมาครับเนี่ยโกโกวาปวดขี่มันจะลาดแล้ว
โอ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆปลาหมึกอยู่นิ่งๆด้วยนะเพื่อนผู้เล่น547ไม่ขยับเลยครับไม่ขยับเลย
ไม่รอฉันเลยเพื่อนได้รอด้วยเอ้ยเกือบแล้วเอ้ย
ผู้เล่น 001ผ่านครับผมเดี๋ยวลองดูหน่อยซิมีตัวไหนขยับบ้างอ๋อตัวนี้เสร็จฉันละ
วิ่งไม่ทันวอล์กของจริงอ่ะที่หลัง เอาวะทำไงเนี่ย
ผู้เล่น 777 ตาย
อยากไปเลย โอ้ยโอ้ยโกโกวาปวดขี่มันจะลาดแล้ว
โอ๊ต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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหยุดทันไหมเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยอยู่นิ่งๆโอ้โหมันยังไม่หันมาโอ้โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตจะได้แล้วโอ๊ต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 แต่แม่นี่ขยับแล้วไม่เห็นโอ๊ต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 จะนานแล้ว โอ้เอาเดี๋ยวนะอะไรนั่นน่ะ
ผู้เล่น 6969ห้ามขยับนะครับไม่ได้นะครับเสียมันไปแล้วอ่ะเอ้ยอย่างนี้ผมก็ต้องลากหัวกลมๆ <laughs> นี่ลากหัวกลมๆ
เอาก็มันไม่หันไม่ใช่เหรอโอ้ยจะผิดเลยเนี่ยโอ้
ฮัฟฟูโอ้ยรอดไปทีเกือบตายแล้วไม่แล้วโอ้โหหุ่นโกโกวานี่มันก็เล่นง่ายดีเหมือนกันนะเนี่ยหัวใจเกือบวายโอ้ยรอดไปที
นะจ๊ะตัวเองจ๋าต่อไปก็จะเป็นเกมแกะน้ำตาลนะจ๊ะของเราไม่ยากหรอกนะจ๊ะแค่เป็นรูปแบบใหม่เท่านั้นเองนะจ๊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 ะโจโจโจเข้าใจไหม
โอ้โหแค่ได้ยินคำว่ารูปแบบใหม่ฉันก็เกรงไปหมดแล้วอะทำไงดีวะเนี่ยเฮ้ยขออย่าเป็นรูปยากๆเลยนะขอร้องละเฮ้ยรูปอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเห็นแวบๆเฮ้ยรูปแมวเฮ้ยเจอรูปแมวสีชมพูเฮ้ยน่าจะแกะได้อยู่นะเฮ้ยน่าจะไม่ยากรูปน้ำตาลนะเนี่ยน่าจะแกะได้อยู่อะไรนะน้ำลายไหลเฮ้ยอยากกินมากเลยแต่ก็กินไม่ได้เอาค่อยๆแกะอย่างบรรจงค่อยๆแกะอย่างบรรจงถ้าแกะแล้วถ้าแกะผิดแล้วแตกแล้วตายนี่ต้องค่อยๆแกะ
โอ้โหรูปแมวอุ้ยใครจะแกะได้วะเนี่ยโอ้ยากมากเลยเนี่ยรูปแมวเนี่ย
เย้ จะแกะได้อยู่แล้วอะรูปนี้จะเคยแกะสมัยตอนประถมเย้
เฮ้ยอุ้ยจะได้ไหมเนี่ยเฮ้ยอุ้ยแกะค่อยๆค่อยๆบรรจงบรรจงเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮ้ยค่อยๆดึงออกมาทีนี้เฮ้ยถ้าดึงผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวแล้วก็มันอาจจะแตกได้ค่อยๆค่อยๆเฮ้ยนิดเดียวนี่ได้แล้ว
โอ้ผู้เล่น547ผ่านนะจ๊ะตัวเองจ๋า
โอ้โหมันผ่านอย่างรวดเร็วเลยเอ้ยเราต้องรีบแล้วเอ้ยเดี๋ยวเราตายเอ้ยเวลาก็น้อยลงเรื่อยๆเอ้ยได้แล้วแล้วเอ้ยรูปแมวรูปแมวผ่านไหมแบบนี้เอ้ยไม่หักนะไม่หักนะรูปแมวอะได้ป่ะได้ป่ะอันนี้เออโอเคเฮ้ยจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยเสียวเสียวเสียวจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้ยน่าจะรอดแล้วแหละนั่นนั่นฉันรอดใช่ไหม
โอ้ผ่านเลยครับผ่านเลยครับ ค่อยๆแกะอย่างบรรจงมืออย่าสั่นสิเฮ้ยค่อยๆแกะอย่างบรรจงเฮ้ยได้ไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเวลาจะหมดแล้ว โอ้เวรแล้วไง โอ้มันหักแบบนี้ทำไงดีล่ะ
โอ้ถ้ามันหักแบบนี้นะครับผมก็จำเป็นต้องลากหัวคมๆคุณแล้วล่ะครับได้เวลาไปเฝ้าพระอินทร์แล้วล่ะไม่ได้นะเจอตัวเองจ๋าแบบนี้ไม่ผ่านนี่ขอลากหัวคมๆหน่อยนะจ๊ะปื้ม
เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งอ่ะ
ต่อไปจะเป็นเกมที่ทุกท่านจะได้แข่งขันกันนั่นก็คือเกมแข่งชักเกยอร์นั่นเองขอให้ทุกท่านเล่นกันอย่างสนุกสนานนะจ๊ะตัวเองจ๋าแต่ถ้าทุกท่านแพ้ก็ต้องตุยนะจ๊ะ โอ้แล้วก็คือตกตึกตุยนั่นแหละโอ้มือชักเกยอร์ตกตึกตุยโอ้ตกตึกตุยเลยตกตึกตุยฉันจะไม่อยากเล่นเลยตอนนี้โอ้ยมันน่าหวาดเสียวเป็นบ้าเลยต้องมา
เฮ้ย
standby ตรงนี้สินะเนี่ยเฮ้ยขนลุกเลยอะ
เฮ้ยฉันต้องเป็นผู้ชนะเอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่ฉันต้องไปกินซาชิมิได้นี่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 ดึงดึงดึง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดึงแบบนี้ดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงโอ้โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยจะต้องไปกินไอติมสมันเส้นได้
เอ้ยเอ้ยฉันอยากกินหมาล่าเอ้ยเอ้ยถ้าฉันชนะเกมนี้ได้โอ้ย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 ฉันจะได้กินไหมนะหมาล่าโอ้โอ้โอ้
นี่ดึงดึง
โอ้โหไม่ได้กินเลย
โอ้ขอบคุณวัตถุดิบทั้งหลายบนโลกใบนี้ข้าวเที่ยงยังไม่กินเลยขอกินคุณก่อนละกันมินิเกมสุดท้ายนี่จะยากหน่อยนะครับขอให้คุณผ่านด้วยนะครับผมผู้เล่นคนสุดท้าย
ยำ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  โอ้โหพูดเหมือนไม่กดดันเองจริงก็กดดันเลยเนี่ยเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยเฮ้ยจะผ่านหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหกระจกตั้งยาวก็จะผ่านได้อะเอ้ยนี่โดดโอ้โหกระจกนี้ไม่แตกโอ้ยหัวใจจะวายเฮ้ยจะได้ปะเนี่ย นี่อุ้ยจะได้แล้วอุ้ยโดดได้แล้วอุ้ยอุ้ยนี่นี่โอ้โหโอ้ยดีนะจะมีปีกอะโอ้โหโอเคโอเคนี่ได้เช็คกระจกด้วยไงนี่เช็คกระจกเลย <laughs> ไม่แตกไม่แตก ดีแล้วเนี่ยฉันเคยเช็ดกระจกมาก่อนเนี่ยโอ้เช็ดกระจกที่ตึกอะโอ้โหโคตรเทพเลย เออนี่นี่นี่ นี่นี่นี่โคตรเฟี้ยวโอ้โหอุ้ยจะแตกไหมเนี่ยเฮ้ยถ้ามันแตกนี่ยุ่งเลยนะเนี่ยน้ำหนักฉันนี่แบบว่าโอ้โหเยอะมากเลยอ่ะเฮ้ยตอนนี้น้ำหนัก50แล้วอ่ะเฮ้ยทำไมดีวะเนี่ยเฮ้ยฉันอ้วนมากเลยตอนนี้โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุ้ยไม่แตกไม่แตกอุ้ยรอดแล้วรอดแล้วเฮ้ยอีกไม่กี่อันเลยก็จะรอดแล้วโอ้โห แล้วทำไมพวกนั้นต้องเต้นต้อนรับฉันด้วยวะเนี่ยโอ้โหท่านี่แบบว่าพิศวาสเอามากๆเลยเฮ้ยจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอุ้ยรอดแล้วอุ้ยรอดแล้วรอดแล้ว
เก่งมากเลยผู้เล่น 547เก่งมากเลยเจอตัวเองเจอใช่แล้วเจอตัวเองเจอเก่งมากเลย
อุ้ยขนลุกเฮ้ยไม่ได้เกมสุดท้ายแล้วสินะ
ผู้เล่น 547มันจะเก่งไปไหนวะเนี่ยมันจะเอาตังค์ฉันไปหมดแน่เลยเสียจริงเหรอเหมือนกันทีเถอะจะไม่หยุดเสียตังค์ไปเป็นผู้เล่น547เลยยุ่งเลยชิบหายแล้วเลยทีนี้ จะโดนคนแบบนั้นไม่เยอะด้วย
มินิเกมสุดท้ายเจ้าจะต้องสู้กับข้า ให้ <laughs> ใช้แต่ sniper เท่านั้นในการโจมตีปลาหมึกของข้าใจลูกของข้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมาเป็นดงเลยจะรอดไหมเนี่ยนี่ sniper โอ้โหยิงไม่เข้าเลยเฮ้ยปลาหมึกหนังมันเหนียวมากเลยใครจะไปยิงมันเข้าวะเนี่ยเฮ้ย sniper โอ้โห sniper โคตรโบราณเลยโอ้โห sniper ใน Squid Game ยิงเฮ้ยนี่ฉันก็มีปลาหมึกเหมือนกันเนี่ยปลาหมึกฉันปลาหมึกสีส้มเนี่ยของแกสีม่วงเนี่ยนี่นี่ของฉันนี่ตัวยิงยิงโอ้ยปลาหมึกโอ้ยปลาหมึกตาแดงแบบอาฆาตแค้นมากเลยเฮ้ยเฮ้ยจะต้องยิงแกเฮ้ยโอ้ยปลาหมึกโอ้ยปลาหมึกมันโวยวายแล้วติดติดติด โอ้โหตายเฮ้ยดีนะมีสองชีวิตอ่ะเฮ้ยยังรอดยังรอดอยู่ยิงยิงโอ้โหเขี้ยวอย่างยาวเลยนี่ยิง ยิงเฮ้ยนี่ปลาหมึกไข่แบบว่าเนี่ยฉันจะเอาพวกแกไปยำเดี๋ยวนี้แหละรอก่อนเลยไอ้ตัวใหญ่เฮ้ยฉันเอาแกไปยำมาม่าแน่นี่โอ้ยนี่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 โอ้ยโอ้ยเอาทำไงดีน้องๆพี่ต้องตุยแน่เลยมาโอ้โหมาเยอะเกินเฮ้ยทำไงดีหนีมาหลูตรงรูปแมวก่อนรอดแล้วรอดแล้วโอเคโอเคนะครับเฮ้ยใช้ sniper อุ้ย sniper นี้ไงเท่านี้ก็จบแล้ว ใช้แต่ sniper ไงแล้วก็ใช้ sniper นี้เลย เออไม่มีกดบอกนี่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 ยิงยิงยิงนี่นี่ลากหัวกลมๆปลาหมึกโอ้เดินเรียบร้อยแล้วลูกของแกเสร็จฉันแหละหนวดปลาหมึกเสร็จฉันเอาไปย่างเดี๋ยวนี้แหละปลาหมึกย่าง
เฮ้ยแกผ่านมาได้ไงวะเนี่ยไม่ลูกฉัน
เรียบร้อย โอ้โหบริการถึงใจจริงเลยเนี่ยนี่โอ้โห เขาให้หุ่นยนต์เรามาจัดการปลาหมึกยักษ์โดยเฉพาะเลยเนี่ยโอเคพร้อมแล้วเฮ้ยฉันอยากจะกินไข่ปลาหมึกมานานแล้วเฮ้ยขอจัดการหน่อยนี่ไข่ปลาหมึกยักษ์เรียบร้อยเอ้าเฮ้ยมาแป๊บเดียวตายเลยโอเคจะเป็นผู้ชนะใน Squid Game แล้วโอ้นอนได้ตังค์เลย โอ้นอนทับตังค์เลยนี่ได้แล้วโอ้แล้วเกิดมันจะแบงค์ใหญ่ไปไหนวะเนี่ยโอเคเก็บในตู้เซฟโอเคนี่จะได้เงินมาซื้อเรือดำน้ำแล้ว เฮ้ยฉันซื้อเรือดำน้ำเรียบร้อยแล้วเฮ้ยฉันก็กลับเรือดำน้ำนี่แหละมาแล้วเรือดำน้ำของข้าน้อยเฮ้ยไปแล้วโอ้มือออกจากเกาะก่อนหนีหนีหนีแล้วหนีแล้วหนีออกจากเกาะร้างนี่ไปแล้ว นั่นนะโอ้ตอนนี้ฉันก็ได้เงินไปกินเรือนะสเวนเซนแล้วแหละอยากกินไอติมมานานแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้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 โหไอตัวเขียว